สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูน้ำเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาลสามค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อ่ะคุณครูน้ำจะพาเด็กๆ อ่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอ่ะ เรื่องโจทย์ปัญหานะคะ อ่าเด็กๆทราบไหมว่าโจทย์ปัญหามันเป็นยังไง อ่ะ ส่วนมากเด็กๆก็ยังจะไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ อ่ะถ้าไม่เคยเห็นนะคะลูกเรามาเปิดใบงานของเรากันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดใบงานของตัวเอง ไปหน้าวันที่แปดเดือนกุมภาพันธ์นะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเอง อ่ะใบงานหน้านี้ก็คือเป็นใบงานในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่ะเด็กๆเปิดเจอกันหรือยัง อ่ะถ้าเปิดเจอแล้วนะคะคุณครูน้ำจะพาเด็กๆมาฝึกทำใบงานเรื่องโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ อ่ะตัวอย่างการทำใบงานนะคะเด็กๆอ่ะโจทย์บอกว่าให้นักเรียนอ่านโจทย์ปัญหาตามคุณครูนะคะอ่ะเห็นไหมครูน้ำยกข้อที่หนึ่งมาพาเด็กๆฝึกทำโจทย์ปัญหานะคะอาจจะมีตัวหนังสือต่างๆมากมายแล้วก็มีตัวเลขอ่าอยู่ในโจทย์นะคะให้เราได้ทำกันนะคะอ่าคุณครูน้ำจะเริ่มอ่านโจทย์ปัญหาแล้วนะคะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูน้ำนะคะ บนถนนทางเข้าหมู่บ้าน นาโนนับเสาไฟฟ้าจากฝั่งซ้ายได้สามสิบสองต้น เนเน่นับเสาไฟฟ้าจากฝั่งขวาได้สามสิบสี่ต้น บนถนนทางเข้าหมู่บ้านมีเสาไฟฟ้ารวมทั้งหมดกี่ต้นอ่า เขาบอกว่านาโนนับเสาไฟฟ้าจากฝั่งซ้ายมือได้สามสิบสองต้นนะคะ แล้วก็เนเน่นับเสาไฟฟ้าด้านขวามือได้สามสิบสี่ต้นนั่นเองแล้วทีนี้โจทย์บอกว่ารวมกันจะมีเสาไฟฟ้าทั้งหมดกี่ต้นนะคะรวมก็คือบวกกันนะคะอ่ะเรามาเขียนอ่าฝึกทำโจทย์ปัญหากันได้เลยนะคะ นาโนนับเสาไฟฟ้า ทางฝั่งซ้ายได้จุดๆต้นได้กี่ต้นคะจากโจทย์ให้มาเมื่อกี้อ่านับนาโนนับเสาไฟฟ้าทางฝั่งซ้ายอ่าก็คือฝั่งนี้นะคะได้สามสิบสองต้นเราก็เขียนเลขสามสิบสองลงไปนั่นเองนะคะ อ่าเห็นไหมคะสามสิบสองต้นอ่าต่อมาบรรทัดต่อมาเนเน่นับเสาไฟฟ้าฝั่งขวาได้จุดจุดจุดต้นอ่านาโนนับเสาไฟฟ้าได้สามสิบสองต้นแล้วจากโจทย์ปัญหานะคะเนเน่นับเสาไฟฟ้าฝั่งขวามือได้กี่ต้นคะ ฝั่งขวามือเนเน่นับได้สามสิบสี่ต้นนะคะ อ่าเราก็ใส่ สามสิบสี่นะคะ อ่าต่อมา บรรทัดสุดท้ายนะคะโจทย์บอกว่าบนถนนทางเข้าหมู่บ้านมีเสาไฟฟ้ารวมกันทั้งหมดกี่ต้นอ่ารวมก็คือคุณครูน้ำจะทำเครื่องหมายบวกไว้ตรงวงกลมตรงนี้นะคะรวมก็คือบวกกันเข้านะคะ อ่า เราได้แล้วนะคะสามสิบสองบวกสามสิบสี่นะคะอ่า ในหมู่บ้านเราจะมีเสาไฟฟ้าทั้งหมดกี่ต้นเราก็ทำการบวกเลยนะคะเราจะบวกอ่าหลักไหนก่อนคะลูกหลัก หน่วยก่อนใช่ไหมคะอ่าหลักหน่วยก็คือหลักที่อยู่แถวด้านหลังใช่ไหมคะอ่าถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะอ่าสองบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ สองบวกสี่ได้เท่ากับหกใช่ไหมคะอ่าถูกต้องเก่งมากเลยค่ะต่อมาเราทำการบวกในหลักหน่วยเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาทำการบวกในหลักสิบอ่าก็คือสามบวกสามใช่ไหมคะสามบวกสามได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามบวกสามเท่ากับหกนั่นเองโอ้เก่งจังเลยค่ะ อ่า เราก็จะได้คำตอบมาแล้วนะคะว่าเป็นหกสิบหกต้นนะคะ บนถนนทางเข้าหมู่บ้านมีเสาไฟฟ้ารวมกันทั้งหมดหกสิบหกต้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการทำโจทย์ปัญหานะคะ อ่าเด็กๆพอที่จะเข้าใจหรือยังเอ่ยถ้าเข้าใจแล้วให้เด็กๆลงมือทำแบบฝึกหัดของตัวเองได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูน้ำก็ขอจบการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นอนุบาลสามไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเจอกันใหม่คาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ